นะคะสามสองไป
เอ่อ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
แล้วนะ
วันนี้หม่อมแม่มนชื่น
ลุงปอนขายเหมือนเป็นพ่อค้ามาก่อน
จะมา กินน้ำยาขนมจีนให้กินนะคะ
ขายเก่งขายเก่ง
ให้ดูนะคะ ไม่ได้ลงคลิปซะนาน
เหลืองไพรค่ะ
เหลืองไพร
เลย วันนี้ก็
เหลืองไพร
อ๋อ
เลยเอามา
นะ
ครับเหลืองไพรนะครับเป็นลายต้นสนนะครับเหลืองไพร
มาลงคลิปให้ดูค่ะ วันนี้เนี่ยค่ะ
อ่าผืนละเก้าร้อยบาททุกผืนเลยนะครับ
น้ำยาขนมจีน ปลาลูกชิ้น
แอดมินดูทันไหมกำลังจอบกำลังจอบอยู่ค่ะกำลังจอบอยู่
แซ่บๆนี่
เป็นผ่าไฟครับผ่าไฟ
นี่ค่ะ กระถินกระถินริมรั้ว
ย่อมข้ามนะครับทอมือเบิ้เน็ตเบิ้หมู่บ้านได้ครับ
ริมรั้วของจริงค่ะ นี่ก็จะมีผักต่าง
อ่า
ให้หัดลูกสาวขายบ้างจะได้เก่งลูกสาวเป็นแอดมิ่นนะคะ
ๆมีสาระแหน
ครับลูกสาวเป็นนักจริงครับ
วิ่งเป็นแอดมินนะ
ถั่วฝักยาว ถั่วงอก แล้วก็ถั่วพู
มีคนมีคน F ไหมครับ A A
พี่ดวงนภา
วันนี้
สาม
บอกว่า
ค่ะ
สาม
ขอจองได้ไหมได้
ดู
อ๋อนี่
ค่ะได้นะ
A A สามสิบสาม
วันนี้
ไหนใครใครรับ
ได้กินถ้วยที่สองแล้วค่ะ
A สามสิบสาม
อร่อยมาก
ฮะ
นี่นี่นี่พี่นี่ว่าพี่ลัคนาหรือเปล่าครับ
อร่อยมากจริงๆค่ะ
A สามสาม
อื
พี่ลัคนาบราวน์นะคะ
ม
ใช่ไหมครับเออ
แซ่บหลาย
อันนี้นะดิ้งปักหมุดแล้วมันบังคอมเมนต์แม่ลูก
แซ่บหลายค่ะ แซ่บหลาย อันนี้คือคนทำค่ะอ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าท่านผู้ชม
ไม่ได้เจอกันนานเลยใช่ไหม
ไม่ได้เจอกันนานใช่ไหมคะเป็นยังไงคะสวยขึ้นไหมคะ หุ่นดีนะคะ
นี่
หุ่นดีค่ะ มั่นใจในหุ่นดีค่ะ
เนี่ยค่ะ อันนี้เราไม่กินต่อนะคะ นี่
ขอบคุณคนดูนะคะวันนี้คนดูเยอะมากนะคะ
ลาย ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับ อันนี้ลายื
อ
เอ่อ
ม
ต้นสนอีก
ต้นสนอ่าอันนี้ลายต้นสนนะครับ สีแดงนะครับ
อืม
อ่าอันนี้ลายต้นสนสีแดงนะครับ
อืม นี่ไงน้องเค็ม
A สามสิบสี่ลายต้นสนสีแดงนะครับ
อื มนะ
ทักไลน์เลยนะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งโทรตอนนี้นะ
อันนี้ลายต้นสนสีแดง
วันนี้
สวยมากผืนละเก้าร้อยบาทนะครับ เป็นผ้าฝ้ายเอ่อย้อมครามทอมือนะครับอ่าครามทอมือ
เราก็กินไปไม่ได้เอาขาตั้งกล้องลงมา มา วันนี้จะโชว์กินให้ดู
รับ A สามสี่
ดูแม่น้องชมพู่ไลฟ์สดขายของไปด้วยค่ะ
เนี่ยนะครับ
แอนนาตอบเพชร
ไม่ไม่ไม่ทำมาหากินเลยเลย
อ๋อขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่แอนนาด้วยนะครับอ่านี่ครับ
ไม่ดูอะไรเลยช่วงนี้
A สามสี่
ดูแต่แม่น้องชมพู่อย่างเดียวเลย
แอนนาตอบเพชร เก็บไลน์เลย
มาค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรจริงๆ ไม่มีสาระอะไรเลยวันนี้ มีแต่การโชว์กินขนมจีนล้วนๆ
ลายต้นสนนะครับต้นสน A สามสิบห้านะครับ ต้นสนเอ่อ
กรอบเหรอแม่
สีฟ้าเนี่ย
กรอบครับกรอบค่ะ
สีฟ้าเนาะแนวครับ
แล้วก็เพชรแม่จะเพชรด้วยนะ
ขนมจีนเส้นสด
สีฟ้านะครับ สีฟ้า
สีฟ้า A สามห้า
เส้นสดจริงๆ บีบบีบ
สามห้านะครับ อันนี้สีฟ้า A สามห้านะครับ
บีบใหม่
ที่ตลาดเขาบีบแบบสดๆเลยค่ะ
ใครนะที่บอกว่าสามเอ็ดพี่ได้ไหม
อืม
เอ่อแม่ใส่แมสแล้วมันมันขึ้นเงาขึ้นขึ้นหมอกอ่ะ
อืม ผักเยอะ
อ่า A สาม
A สามสี่
ๆอ่ะนี่พอ
A สามสี่
สามสี่ไปแล้วนะคะ
ด้วยกระถินเราปลูกเอง
ลัคนาที่ลัคนา
หน้าบ้าน ไม่ได้ซื้อ
A สามห้านะเป็น
กระถินริมรั้ว
ผ้า
ดู
จริงๆ
ฝ้ายนะเป็น
คอมเมนต์ด้วยคนจองล่วงหน้า
ริมรั้วกิน
พี่แววเอาสามห้าค่ะ
อยากใส่ผักอยากใส่กินอะไรก็ใส่อยากกิน
พี่กนกกรรับ A สิบเจ็ด
อยากซื้ออะไรก็กิน
A สามห้า
ปกติจะกินน้ำยาตีนไก่นะคะ
ใส่เนาะ
แต่วันนี้ไม่มีน้ำยาตีนไก่อยากกินแบบน้ำยา
อ๋อ A สามห้า
A สามห้าน่ะ
ป่าๆธรรมชาติล้วนๆ
พี่แววเอาก่อนแล้วนะ
พี่แววพี่แววรับนะเขารับก่อนแล้วนะ
พี่แววเม้นมาก่อนแล้วนะคะ
อ
A สามห้านะคะ
ืม
สามห้าขอบคุณนะครับ
เอ สิบเจ็ด
<laughs>
ไปตั้งนานแล้วนะคะพี่พี่กนกพรจ๋า
ขออภัย ท่านผู้ชม
ไม่เป็นไรใครพลาดผืนไหนก็เดี๋ยวรอ รอลุ้นต่อไปค่ะ
ที่ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ
เอาผ้ามาเยอะมาก
ผ้าเยอะนะคะผ้าเยอะนะผ้าหลายเยอะค่ะ
อื ม
ทักไลน์ด้วยนะคะ ศูนย์ เก้า สาม แปด สี่ สอง แปด เจ็ด สี่ เก้า นะคะ แล้วก็ขอความร่วมมือนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งส่งรูปพระอย่าเพิ่งส่งรูปคลิป อย่าเพิ่งส่งอะไรที่ยังไม่เกี่ยวกับการขายผ้ามานะคะ
หนูว่ารถเท่าไปว่า
เพราะว่าช่วงนี้นะ
อืม
หลายคนส่งมามากนะคะ ประมาณวันละสองร้อยกว่าแชทนะคะแม่อ่านคนเดียวอ่านอ่านไม่ทันนะคะ
อืม
พี่กนกกรเอ่อ เอ สิบเจ็ด ไม่ไม่ทันนะคะ มันมันหายไปแล้ว
แม่ก่อนนะคะเดี๋ยวน้องขอลงไลฟ์แป๊บนึงน้องขอลงไลฟ์คืนมาแป๊บหนึ่งนะคะ
คืนนี้พี่แววนะ
เอ สามสิบหก นะครับ
เข้ามาให้กำลังใจ
น่าจะสน
อื ม
ถูกต้องค่ะ
ครับอันนี้ลายลายต้นสนนะครับ เอ สามสิบหกนะอ่าผืนละเก้าร้อยบาททุกผืนเลยนะครับ
อืม
ผืนละเก้าร้อยบาททุกผืนเลยนะครับเป็นผ้าฝ้ายนะครับผ้าฝ้ายย้อมครามทอมือนะครับ
พ่อค้าเก่งเริ่มเริ่มติดการขายแล้ว
อ่า อ่า เอ สามสิบหก นะครับอ่า
ขอเบอร์อีกที ศูนย์ เก้า สาม แปด สี่ สอง แปด เจ็ด สี่ เก้า นะคะ ภาพมัวค่ะแม่
สวัสดีครับวันนี้ผม
ภาพมัวนะคะ เอ่อช่อง YouTube นะคะ บอกว่าภาพมัว มันจะสะท้อนแสงไปนิดนะคะมันจะไม่เรียกว่าภาพนะ
เออเพียงนี้สีหมดไหนก็สีข่อยวันใดเออเขาก็แม่เขาก็แม่กองหน้าอยู่ใจเออเออ
ค่ะ
เอ สามสิบหกนะครับอ่าเป็นลายต้นสนนะครับ อันนี้เป็นก็เลยมันสีครามทั้งผืนเลยครับ
ค่ะเป็นครามทั้งผืนนะ
อ่าเป็นครามทั้งผืนเลยครับลายต้นสนนะครับ
ช่วงบนจะเป็นลายน้ำฝนนะคะ
อ่าช่วงบนเป็นลายนี้
ค่ะมีความสุขค่ะ อยู่บ้าน
เอ
กินข้าวที่บ้าน
สามสิบหกนะครับผืนละเก้าร้อยบาททุกผืนเลยนะครับเอาเอาไปตัดเป็นผ้าถุงนะครับเป็นเดรสได้หนึ่ง
อยากกินทำอะไรเรากินเลยค่ะเราไม่ต้อง
พี่ประพร
ตัว
ไปสนใจใคร
เอ สามหก ผืนนี้คือ
เราชอบไหนเรากินอย่างนั้น เราไม่อยากซื้อ เราก็ไม่ต้องซื้อใคร
พี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับ
เราเต็มใจกินอะไรเราก็กินอันนั้น เราอยากกินอะไรเราก็ไปหาซื้อมาทำกิน เราไม่อยากซื้อเราก็ไม่ต้องซื้อ นะคะ หืม
ใครพิมพ์ไม่ดีแบน
ประหยัดด้วยทำกินเอง
นะเขาบอกว่า
ใครเม้นไม่น่ารักนะคะ แอดดิ้งจะแบนนะคะ แบนไปแล้วคนนึง
อยู่บ้านป้องกันโควิด
แบนไปแล้วคนนึง ไม่ทันสักผืนเลยผู้ใดคือเป็นตาสงสารแต่เนี่ยเป็นตาลิโตนแทนแม่
หยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ <laughs> เกี่ยวกับไม่นอ
นายกระจอกนะคะโอ้ย
แม่ขอเบอร์แม่ขอเบอร์ขอเบอร์ขอเบอร์อีกรอบครับ
มาค่ะ
ศูนย์เก้าสามผืนนี้ค่ะพี่แอดบอล
มาค่ะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นใหญ่ๆ
ศูนย์เก้าสาม แปดสี่สอง แปดเจ็ดสี่เก้านะคะทักไลน์นะคะ ถ้าทักไลน์ก็ให้ทักไลน์อย่างเดียวนะคะ
เยอะมากเลยค่ะ
อย่าทักไลน์หม่องเด้อแม่ แม่สิหาบ่พ่อค่ะ
อันนี้เป็น คนบอกยังผมไล่ขอพระราชทาน
แม่นค่ะแม่
อ่าอันนี้สีเขียวนะครับสีเขียวเป็นลายขอพระราชทานนะครับ
แอดบอลเก่งมากนะคะ
อ่าลายขอพระราชทานนะครับ
จำได้แล้ว
นี่นะครับ เอ สามสิบเจ็ด นะครับอ่าเป็นเป็น ผ้าฝ้ายนะครับย้อมครามทอมือนะครับผืนละเก้าร้อยบาททุกผืนเลยนะครับเอาไปตัดอ่าเป็นผ้าถุงสำเร็จเป็นเป็นเดทก็ได้ครับ
แอบดูแอบดู <laughs> หืม อืม
แอดบอลนี่พร้อมที่จะช่วยร้านอื่นขายด้วยไหมคะ
อ่า เอสามสิบเจ็ดนะครับ
ขายผ้าเก่งมากนะ
เอสามสิบครับสวยจากแม่นครับง่ามง่ามดีครับสีเขียวครับสี
ต้องขอค่ะบายถ้ากินไม่เรียบร้อยนะคะ
ไล่
ใครรับ เอ
ลาย
ต้องขอกลับ
สามเจ็ด
ของ
ไปทานโทษค่ะ
ไหม
ราชทานนะครับลายของราชทาน
แม่จอบอยู่แม่จอบอยู่
โอเคแม่เดี๋ยวที่กลางให้เบิ้งครับ
กลางผ้าให้เต็มผืนหน่อยที่ระเบียบปักชัยภูมินะคะ เอ สามเจ็ด ไปแล้วค่ะแอด
อ๋อ
อร่อยมาก
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ไม่ยังไง
ได้
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรสาระเลยค่ะแค่มากินให้โชว์เฉยๆว่า วันนี้ทำน้ำยาขนมจีนกินนะคะน้ำยาป่า
ทักไลน์ด้วยนะคะ
อร่อยมากๆแค่นั้นเลยค่ะ
ศูนย์เก้าสามแปดสี่สองแปดเจ็ดสี่เก้านะคะ
มอบความสนุกให้กับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะช่องหม่อมแม่ม่วนชื่นค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะวันนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ